สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมาแนะนำนะครับผมหลังจากที่พี่ทำการสั่งซื้อเพิ่มกับเจ้าตัว iPad Air เจ็ด หรือว่าตัว iPad CPU M3 ตอนนี้โปรโมชั่นบอกเลยว่าสุดจริงครับ พี่กดซื้อตัวนี้มากับราคา หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทครับ บอกเลยว่าสเปคให้มากับราคาถือว่าจัดเต็มจริงครับผมตัวนี้ ซึ่งพี่ทำการติดแท็กตัวนี้ให้ที่ตะกร้าสินค้าหรือว่าแนบลิงก์ในการสั่งซื้อตามลิงก์ไปแนบให้ใต้คลิปนี้โปรโมชั่นคือเยอะจริงครับผมตอนนี้คือลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์จากราคาเต็มบางครั้งก็อาจจะที่อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้โปรโมชั่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ลดเยอะจริง พี่ซื้อ iPad เจ็ดสิบเอ็ด มาอีกเครื่องก็คือกับราคา เก้าพัน ผมเรทตัวนี้ให้มาจัดเต็มมากวันนี้พี่จะมาบอกข่าวว่าพี่ทำการรับสินค้าแล้วกับตัวนี้พี่ซื้อมา หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทสำหรับใครผมอยากสีม่วงนะครับผมความจุ หนึ่งสองแปด เป็นรุ่น Wi-Fi นะครับหน้าจอเจ็ดนิ้วยังไม่ได้แกะกล่องนะครับซึ่งบอกเลยว่าสุดจริงนะสำหรับพี่ถือว่าคุ้มมากครับเพราะว่าตัวนี้พี่ทำการใช้งานมากับตัว iPad Air เจ็ด มาแล้วรู้สึกว่ามันใช้งานดีมากเพราะว่าพี่ทำการใช้งานเสร็จพี่ก็ให้พี่สาวของพี่ไปใช้งานแล้วแต่พี่ว่าจะซื้อตัวนี้มาใช้งานบอกเลยว่าคือมันเอาตรงนะคุ้มครับเพราะว่ามันเป็นรุ่นใหม่ด้วยแล้วก็ ซี พี ยู M3 คือแรงจริงครับ render ไฟล์ สี่ เค แล้วก็รับตัว เอ ไอ ได้ด้วยผมตัวนี้บอกเลยว่ากล้องหลัง สี่ เค สามสิบ เฟรม หกสิบ เฟรมถ่ายวิดีโอได้ถือว่าสุดจริงกล้องหน้า Ultra Wide สิบสอง ล้านวิดีโอคอลหรือว่าถ่ายวิดีโอก็ถือว่าสีสันดีมากหน้าจอสวยผมซึ่งพี่เคยทำการรีวิวตัว iPad Air เจ็ด ไปแล้วย้อนคลิปไปชมได้แต่วันนี้พี่มาแนะนำกับโปรโมชั่นที่มันคุ้มจริงครับเช่น iPhone สิบสาม ตอนนี้ราคาที่พี่กดที่ตะกร้าสินค้าพี่ได้คือราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทโค้ดมันจะมีช่วงเที่ยงคืนนะผมกับโค้ดของตะกร้าของ Shoppe นะครับ
บอกเลยว่าสุดมาก สี่ เค หกสิบ เฟรม เอช ดี อาร์ ครับ สีสันของหน้าจอบอกเลยว่ามีความสวยงามในการออกแบบ ซึ่งพีก็จะขอรีวิวไปด้วยแล้วก็สอนวิธีการสั่งซื้อผมไปด้วยนะครับผมตัวนี้นะ บอกเลยว่าสุดจริงครับ นี่ เพราะว่าหลายคนถามมาเยอะมากในการสั่งซื้อ iPad Gen สิบเอ็ด กับราคาเรทประมาณที่พีซื้อมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท เดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ตัว iPad Gen สิบเอ็ด เช่นกันนะครับ นี่ นี่ครับ อันนี้ก็จะรีวิวไปด้วยผมบอกเลยว่าเสียงก็ถือว่าเสียงดังฟังชัดผมตัวนี้นะ กับลำโพงให้มาสองตัวนะครับ ดูเสียงครับ
Still go, even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Go, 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 go.
เสียงเบสเสียงกลางมีความหนักแน่นมากผมตัวนี้บอกเลยว่าดีจริงครับ แล้วก็สามารถแบ่งหน้าจอผมตัวนี้ใช้งาน multi view ได้ด้วย กล้องหน้ากล้องหลังให้มา สิบสอง ล้าน กล้องหน้า เป็นเลนส์ ultra wide ผมบอกเลยว่ากล้องหน้าคือดีมาก หลังจากที่พีไปสัมผัสตัวกล้องมา พีรู้สึกว่าเฮ้ยกล้องในการถ่ายวิดีโอก็ถือว่ามีความ smooth มากสี่เคหกสิบ
ครับนี่ ถ่ายต้นไม้อยู่นะครับก็ประมาณ
เฟรมกล้องหลังนะครับผมนี่
สอบในการบันทึกตัววิดีโอกล้อง
ถือว่าตัวกล้องหลังดีมากครับเสียงดีมาก
สอบในการบันทึกวิดีโอกล้องหน้านะครับผมกับเจ้าตัว iPad Air เจ็ด
คือพี่ผมใช้งานจริงตัวนี้มา ซึ่ง iPad Air M สาม ตัวนี้ ซี พี ยู บอกเลยว่าโคตรโคตรสบาย ปรับสูงสุดสบายห่วง คือ gyro ดีมากครับผมตัวนี้ แล้วก็เกม Genshin Impact ปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบาย Free Fire ปรับสูงสุดสบาย แบตตัวนี้อึดทนครับ หลังจากพี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มา รู้สึกว่าคุ้มจริงนะครับผมสำหรับตัว iPad Air M สาม หรือว่า iPad Air เจ็ด ตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้สุดจริง body มีความเพรียวบาง น้ำหนัก สี่ร้อยหกสิบ กรัม กับความบาง หกจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ถือว่าในการจับในการพกพาดีมาก กับหน้าจอค่าสีตรงดีครับ แล้วก็ปากกาในการขีดเขียนถือว่ามีความไหลลื่น ซึ่งตัวนี้พีใช้ของ Apple Pencil Pro ในการใช้งานก็ถือว่าใช้งานได้ง่าย แล้วก็ขีดเขียนได้ดีจริงครับ
แอปฟ้าลองไปกดดูผมทางแอปโซแอปฟ้านะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ให้มาดีมาก อันนี้พี่ก็ซื้ออีกเครื่องผมนี่ครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai เช่นกันนะครับ หลายคนแบบเฮ้ยซื้อจริงไหม ซึ่งพีซื้อจริงครับ iPhone พีก็ซื้อกับราคา สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเช่นกัน แล้วก็ iPhone ตอนนี้มันมันโปรโมชั่นเยอะจริง ไม่ว่าจะเป็นหัว Android ครับ คือลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ กดที่ตะกร้าสินค้าพีได้นะครับผมในการสั่งซื้อผม ซึ่งพีซื้อมาหลายรุ่นมาก มันจะเป็นตัวนี่ครับ คือ POCO เอ็กซ์ เจ็ด ตอนนี้ราคา ห้าพัน กว่าบาทนะครับผม หรือว่าเจ้าตัวที่เป็นแบบว่านี่ครับ อันนี้ก็เยอะแยะครับ พีครับผมทำการซื้อมาใช้งาน อันนี้ตอนนี้ สี่พัน กว่าบาท โปรโมชั่นเยอะจริง ผมแนะนำว่าว่าสุดจริงครับ นี่อันนี้เป็น iPad Air ที่พี่รู้สึกว่ามันคุ้มมากกับงบ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผม เก้าสิบ บาท พี่เลยมาบอกข่าวให้เพื่อนๆหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันคุ้มนะ หลายคนแบบดราม่าว่าของมันมีไหม ซึ่งของมันพีรับจริงครับ รับจริงๆนะ ตัวนี้นะว่าให้กดที่ตะกร้าสินค้าของพีหรือว่ากดที่ลิงก์ลองเช็คโปรโมชั่นดูทางแอปส้มแอปฟ้านะครับ นี่คือพี่ผมอยากจะบอกเลยว่า ซี พี ยู นี้เล่นเกม อาร์ โอ วี ในการปรับสูงสุดคือมันเจ๋งจริงครับ คือมันเจ๋งมากนะ เกม อาร์ โอ วี พี่ปรับสูงสุด คือเล่นได้อย่างมีความ smooth ดีมากครับ แล้วผมอีกตัวพี่ที่ผมใช้งานอยู่คือตัวนี้แหละ คือใช้งานดีมากกับ iPad เจ็ดสิบเอ็ด ครับ ตอนนี้โปรโมชั่นมันอยู่ที่ราคา เก้าพัน ครับ คือคุ้มมากครับ บอกเลยคุ้มจริง นี่ อันนี้ยังไม่แกะนะครับ บอกเลยว่าเป็นแท็บเล็ตที่ใช้งานดีมากครับ แล้วก็ตัวแบตก็ถือว่าอึด หนึ่ง วันเพียงพอมาก ซึ่งพีก็ใช้งานมาแล้วก็ support เอ ไอ แล้วก็ support Wi-Fi หก Wi-Fi หก อี แล้วก็ Wi-Fi ห้า แล้วก็ สองพันสี่ ตัวนี้ support นะครับ แล้วก็เป็น Bluetooth เวอร์ชันใหม่ด้วย บอกเลยว่าดีมากครับ อันนี้เป็นรุ่น Wi-Fi นะ นี่ โอเคมากเลยครับ อันนี้พีผมใช้งานณปัจจุบันอยู่นะ ถือว่าใช้งานดีมากกับตัว iPad เจ็ดสิบเอ็ด นะครับผมตัวนี้กับงบ เก้าพัน นะ rate ตอนนี้ผมแนะนำว่าให้กดที่ตะกร้าสินค้ากับโปรโมชั่นของทางโปรโมชั่นมันอาจจะหมดหรือว่าบางทีโค้ดอาจจะหมดแนะนำว่าให้กดเรื่อยๆผมในการเช็คโปรโมชั่นนะครับ นี่ ครับ ซึ่งพีกดได้เยอะมากให้ดูกันว่าพีกดได้จริงนะครับ หลายคนอาจจะว่ากดได้จริงไหม ซึ่งพีกดได้จริงๆนะครับ นี่ให้ดูกันนะครับว่ากดได้อะไรบ้าง เช่นพีทำการกดเป็น iPad อีกตัวที่พีกดมาผมนี่ นี่ครับผมประมาณ rate เก้าพัน นะครับผม แล้วก็ให้ดูอีกก่อนนะผม iPhone ผม iPhone พีกดมากับ iPhone สิบสาม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท แล้วก็ iPhone นี่ครับผม สิบหก Pro Max สามหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบ บาท โค้ดมันจะมีเรื่อย ผมแนะนำว่าให้กดที่ตะกร้าแล้วมันจะเด้งไปที่แอปของแอปส้มหรือว่าไปกดที่ลิงก์ครับผมลองเช็คโปรโมชั่นตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปลองดูเช่นกันนะครับ แต่บอกเลยว่าโปรโมชั่นตอนนี้คือดีจริงนะครับผม ราคาคือคุ้มมาก โคตรคุ้มอ่ะ นี่ครับผมมันจะมีช่วงเวลาผมในการลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือบางครั้งราคาอาจจะขึ้นจะลง แต่บอกเลยว่าลดสูงสุดถึง ห้าพัน ขั้นต่ำในการสั่งซื้อคือ ห้าร้อย ครับ คือให้มาจัดเต็มมาก อันนี้แบบหลายคนถามมาเยอะจริงว่าซื้อจริงไหม ซึ่งพี่ทำการกดซื้อจริงๆครับผม คือมันคุ้มอ่ะ คุ้มมากๆนี่ครับ อันนี้พีก็ซื้อมาอีกเครื่องครับผมนี่ ให้ดูเลยว่าซื้อมาจริง โคตรดีอ่ะ คุ้มมากครับ มันจะมีโค้ดแคมเปญเรื่อยๆครับผม ตัวนี้ลองเช็คเรื่อยครับผม เพราะว่ามันมีแคมเปญตลอดครับ นี่ ตรงนี้ผีซื้อมา หนึ่งหมื่นแปดร้อย หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ประมาณ rate ไม่เกิน หมื่นแปดพัน อ่ะ พี่ซื้อมาเฉลี่ยผม เพราะว่าพี่ก็กดมาหลายสินค้าผม แต่บอกเลยว่าคุ้มมากครับ แต่วันนี้ขอบคุณครับ ที่จะขอรวบรวมลิงก์ในการสั่งซื้อโปรโมชั่นของมือถือและแท็บเล็ตใต้คลิปนี้ครับผม สวัสดีขอบคุณครับ